ดูค่ะ ต้มแกะ ไม่ได้กินเปลือง โอเค มันติดนะช่างมันเถอะ อันนี้เป็นแกะนะคะอันนี้เป็นสดนะวันนี้ไม่ซื้อแช่แข็งแช่แข็งมันก็อร่อยค่ะแต่ว่า วันนี้แฟนซื้อมาก็แฟนเป็นคนจ่ายก็ซื้อสด โอเคเนื้อเยอะทีเดียวนะต้มกะหล่ำไม่ชอบก็ชอบชอบนะเนี่ย ต้มครั้งที่สองแล้ว เขาไม่หุ่นเสียเพราะกินเก่งนี่แหละกินเนี่ยค่ะมันน่ากินมากนะ ขอโทษสำหรับคนไม่กินนะแต่ว่ามันมันหอมอยากให้ดูเฉยๆคนไม่คนไม่กินดูได้ค่ะ กินแกะมันก็จะแบบว่า แล้วแต่คนชอบเขาใส่อันเม็ดอันนี้เห็นไหม ต้มแค่นี้กับเกลือเห็นไหม ทีนี้ อันนี้เป็นกุ้งที่ไม่ช่วยจะกินด้วย กับต้มแกะนะ ต้มแกะก็อยู่ตรงนี้โอเคไหม เห็นไหม ในหม้อนะคะที่มันเดือดอยู่นะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อนไม่โชคจะให้ดูสักพักนึง ทีนี้ มันต้องกินร้อนๆค่ะมันไม่ได้กินแบบว่าไม่ร้อนนะให้ดูเนาะ ต้องมันต้องกินร้อนๆนะคะมันจะกินแบบว่าไม่ร้อนไม่ได้ เพราะว่ามัน เราเติมเกลือเติมอะไรเราต้องเติมเองแต่นี่เป็นสดนะ ไม่โชคก็จะตักออกมาให้ดูเพื่อเป็น เป็นพิธีนะ อันนี้เป็นสมมติว่า อันนี้ทำให้ดูอันนี้มันต้มไม่โชค ปลูกเองนะแต่ปอกไม่หมดหรอก บางทีมันดำๆไม่โชคก็ปอกเอาออกนะพูดง่ายๆเนาะ ทำให้ดู ทำให้ดูว่า มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมมันเป็นกระหล่ำต้มหลายชั่วโมงนะเหมือนกับตุ๋นไปเลยนะ ถ้าคนไม่ชอบเขาก็จะมันไม่กินนะพูดง่ายๆแต่ถ้าเรากินเราคือเราชอบ อันนี้ไม่ใช่เนื้อแกะตัวอ่า มันเป็นหล่ำมาเช็ดนะมันไม่ใช่ มันเป็นเนื้อลูกแกะนะเขาเรียกประมาณนั้น มันก็แล้วแต่ความชอบของเรา อ่า จะตักให้ดู น่ากินมาก แล้วแต่ความชอบค่ะ เห็นไหมอุ้ยเนี่ย ขอตักน้ำราด มันก็จะมีพวกอ่าเห็นไหม <laughs> กะหล่ำ แล้วแต่เรานั่นแหละ น้ำราดเราก็อยากทำแบบ เขาต้มใส่อันนั้นนะต้องกินร้อนๆอ่ะ ก็หมายถึงแบบประมาณนี้ เห็นไหม เห็นนะก็ประมาณนี้ มันเป็นแค่นี้จริงๆค่ะมัน มันก็อาจจะดูไม่ มันไม่ใช่นั่น มันง่ายๆ โอ้เสียงอะไร อันนี้ของแม่โชคก็จะให้ผัวมาตักของเขาเอง สวัสดีค่ะ พอค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกับแม่โชคใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะไปกินก่อนนะ เดี๋ยวพ่อผัวต้องมาตักเอง ใช่ไหมคะนี่ของแม่โชค เพราะว่าเขาตักตามที่เขาต้องการน่ะเข้าใจไหมคะ
Det er greit. Da kan jeg smake på det jeg vil ha sjøl. <laughs>
<laughs> เขาต้องตักเองนะคะแบบว่าใช่ไหมล่ะ อยากกินอะไรก็ ตัก
Jeg må ha kniv og gaffel sånn.
นี่ คนหล่อ เดี๋ยวไม่ช่วยกัน ให้ดูอันนี้ หันมาดูปู เดี๋ยวชิมให้ดู ชิมหน่อยก่อนเดี๋ยวกิน อืม อ่ะ ต้องใส่พริกด้วยมันถึงจะอร่อย ดูค่ะของแฟน <laughs> ไม่เยอะผมไม่ชอบ
Jaså.
<laughs>